สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านแล้วครับผม แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับ อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมรถลากครับ เขาเรียกว่าอะไรนี่ รถลาก รถวิน รถยก โอ้ ได้หมดเลยครับคันนี้ <laughs> อะไร สุรินทร์อะไรนะ สุรินทร์รถยกนี่บ่ ทีมงานสุรินทร์รถยก โอ้ย เมืองช้างใช่ เมืองช้าง เมืองช้างรถยก ใช่ไหม มองไม่เห็นครับ อ้าว ช่างป๋อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ
มาเตไหนนี่
้ ช่างป๋อง
ปะเปะเลยอ่ะวันเนี้ย
ไปได้เลยครับ คนไปใช่ไหมไปได้
คนปะเปะครับผม
<laughs>
ฝากคัสซีสองคันด้วย
นายครับซี
คัสซีพร้อมเครื่องสองคันเครื่อง
เอาขนาดนะ
สตาร์ทติดทั้งหมด
ขายบ่
ขายครับผม
ขายเท่าไหร่นะ
ราคาคุยกับเถ้าแก่
ราคาคุยกับเท่าแก่ใช่ไหม เออเดี๋ยวมาหารีวิวขายหน่อย นี่ก็ยังอยู่กับอู่ช่างหนิงครับ งานเยอะมากเลยอู่ช่างหนิงนี่ ไม่มีที่จะจอดเลยรถโอ้ ทำไมมันปล่อยช้าแท้รอบมันช้าเนาะ โอ้กว่าจะไปถึงรถพ่วงครับพี่น้องรถพ่วงอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เขาจะเอารถวินนี่แหละวิน รถพ่วงนี่ก็คือ วิ่งไม่ได้ครับ ลากมาจาก ประโคนชัยมาเข้าอู่ครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ ลากขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะว่าลื่นเนี่ย ลื่นครับลากขึ้นมาไม่ได้ก็เลย ใช้รถไถครับ ใช้รถไถลากรถวินมา ให้อยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้รถวิน ลากรถพ่วงขึ้นมาบนนี้ครับ โอ้กว่าจะถึงโน่นนานเหมือนกันเนาะ โอ้ เขามี อะไรตัวยัน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหรอก <laughs> ตีนช้างบอก ถ้าตีนเป็ดเอาไว้ใส่รังร้านใช่ไหม <laughs> ต้องยันครับ
ความจัด แล้วมันจะทับกัน มันไม่ได้ยืนหายใจทิ้ง เอาดู เดี๋ยวเกาะไปรถเขาเป็นอะไรแล้วมัน จะงานเข้าเรา
อืม อันนี้ล้อมันหมุนทุกล้อไหมครับตอนนี้ ไม่หมุนเลยนะ
ล็อกล้อหลังเลย
โอ้แล้วลากมาไงได้ครับ
ผม ต่อลมจากคันของผมใส่เหมือนรถพ่วง
อ๋อต้องใช้ลม
ใช่
อ๋อ
ต้องใช้ลม พี่รถพี่ไม่มีตะขอก่อนเลยอ่ะ ก่อนตรงไหนได้อ่ะเกาะไหม
อ๋อก็คือ รถ ไม่มีลมครับแล้วก็มันจะล็อกล้อทั้งหมด ทำไมปั๊มลมมันเสียบ่ช่างไป ปั๊มลมมันเสีย
เฟืองสะพานปั๊มลงเสีย
เครื่องสะพานปั๊มลม
เฟืองแตก
อ๋อ ทีนี้มันก็เลยปั๊มลมไม่ได้ไม่มีลม เพราะว่าระบบเขาจะใช้ลมทั้งหมดใช่ไหมครับ
ลมทั้งคัน
ไม่มีลมก็คือล็อกหมดเลย โอ้ งานเข้าเลยครับ
มีลมจบเลย
สุดท้ายก็ได้ลากมานี่ครับ
หรือกรีนนะนี่ ป้าหรือกรีน
นะ
เออ
เครื่องยนต์
หรือกรีนตะเลียก็เวียเฟืองเวียนกรอยจุดกรอยตะมัน
ก็เลย ว้า ต้องรื้อเครื่องลงเลยนะ โอ้ งานเข้าครับ งานช้างเลยแหละ
ธรรมดาเว้ย
<laughs> ถ้าทำข้างถนนก็หลายวันอยู่เนาะ
โอ้
<laughs>
ยเราทำเธอที่เราพี่เอ้ยก็ขาใครตะโมเลย
ก็เดี๋ยวจะลากไปให้อยู่ข้างบนนะครับให้มันพ้นถนนหน่อยอันตรายครับ
สุดยอด
อ๋อไม่ได้ลากวะพี่ ทำไมครับ
มันไม่มีตะขอเกาะครับ
อ๋อไม่มีที่เกาะ
ไม่มีตะขอเกาะ รถแล้วรถน้ำหนักมันเยอะด้วย
ครับ
เราจะเกาะที่ไม่ใช่ที่ของมันมันก็จะแบบ แล้วล้อมันล็อกด้วย
มี อ๋อ
ถ้าลากก็คือจะลากแบบล้อติดๆขึ้นมา
ครับ
ครับผม
ถ้าล้อหมุนพอได้อยู่เนาะเพราะว่าแค่น้ำหนัก
พอได้ แค่น้ำหนักมันก็ไหล
ครับ
ตามอันนี้ล้อมันล็อก
แต่ตัวนี้ล้อล็อก
กลัวดึงแล้วกลัวมันบิด
แล้วก็ เอาไม่เขาไม่มีไอ้ตะขอให้บอก
ไม่มี รถมันหลายปีแล้วรถแก
โอ้ ครับ
แนวรอยตะใส่ตะขอน่าจะขาด
อืม
นะ
ก็เลยไม่ได้แล้วไม่ได้ลากครับ
สลิงเราทำไมยาวแต่ เดี๋ยวเก็บสลิงก่อนเขาเก็บสลิงแป๊บนึงนะ
อ๋อนี่ปกติ
ไม่ได้ลาก
ก็จะมีตะขออยู่ตรงนี้บ่ งานเข้าเลยครับ
แล้วทีเนี้ยรถแกเบรกไม่ติด รถแกเบรกติดก็คือลากก็คือมันจะมีแบบล้อติดของขึ้นมาแล้วทีเนี้ยแรงฉีดเยอะรถติดเกาะถ้าจะเกาะ
สรุปแล้วไม่ได้ลากครับพี่น้อง
คา แหนบหม้อน้ำครับ ครับ คาหมูแหนบหม้อน้ำ
เกาะที่อื่นก็เกาะไม่ได้เลยเนาะ
น้ำหนักรถมันเยอะเลยหูแหนบมันอยู่หลังหม้อน้ำเลย หูแหนบไม่ได้360หูแหนบจะอยู่หลังหม้อน้ำถ้าเราดึงปุ๊บถ้าเราเกาะกับหม้อน้ำมันก็จะมาเอี่ยวตรงก็จะอาจจะบีบหม้อน้ำเข้าไป
อืม อ๋อ
น้ำหนักครับ
น้ำมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ใช่มันใหญ่มันใหญ่360มันใหญ่
มันมีช่อง
ครับ
เครื่องมันใหญ่ตัวเดียวกันกับไอเหมือนกันแหละกับซีรีส์700
อืม
ครับ มันจะเตรียมไปหมดเลย ไม่มีจุดเกาะ แกกลัวแกรถแกบีบ
ตรงนี้ก็ไม่อยู่เลยเนาะ
เพราะว่าถ้าแบบล้อมันไม่ล็อกอะดึงขึ้นมามันโอเคมันได้เลย
ครับ แต่ตัวนี้ล้อมันล็อก
ล้อมันล็อกแรงฉุดแล้วแรงมันจะเยอะ
อ๋อ
แรงฉุดเยอะ ไม่กล้าเสี่ยง
แต่ถ้าล้อมันหมุนได้พอได้อยู่เนาะ
แค่ทำปั๊มมันก็วิ่งขึ้นมาได้แล้ว
อืม
ปั๊มลมมันพัง
ครับ
เครื่องมันก็ยังสตาร์ทติดปกตินี่เนี่ย แต่ปั๊มลมพัง
อืมปั๊มลมพังปั๊มลมไม่ได้
ปล่อยจะไว้นะ
เก็บสลิงคืนวันนี้ ลากรถยกออกคืนครับ ต้องลากรถวิ่งออกก่อนครับตอนนี้ จอห์นเดีย 5050B อย่าไปแล้วเป๊ะ สบายสบายเลยครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย <laughs>
คือนี้ อ้อยพวกเราไม่ต้องตามออกตอนไป
เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับงานนี้ ตัวนั้นก็น่าจะช่างต้องไปซ่อมตรงนั้นเลยครับ <laughs> ฮะ
บองอัน มือคนล็อกสั้นไหนตรงไหน
เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
คนล็อก